ดูดวงชาวราศีพฤษภ พ้นวันที่สามสิบมิถุนายน ไม่เคยกลัวใคร มันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งบ้านจัดหนักจัดเต็มก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศนะผมพระผงเก่า นะพบติดตัวไว้สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะจ๊ะทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ไม่เคยกลัวใครจะกลัวทำไมนะครับดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์มีดดาบปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครซิที่ไหนยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งไฮพิเทศ The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีใดใครบางคนคิดนับคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีดวงชะตานี้ไม่เคยกลัวนะแต่ไม่พร้อมที่จะปะทะ มันเสียเวลาเปล่าด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตานี้เปรียบเสมือนอัศวินขี่ม้าถือไม้เท้ามาเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้จะได้ค้นพบได้พบได้เจอเพราะว่าบุญกุศลวาสนาของท่านวางไว้ตำแหน่งต่างๆเอาไว้หมดแล้ว ท่านจะได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีดดาบปักลงมาเต็มตัว ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านเก็บเกี่ยวผลผลิตดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นให้ท่านประดิษฐ์ประดอยให้ท่านแกะสลักผลงานออกมา The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ตกตำแหน่งที่ดีนะผมสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลอัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จ นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้กลัวใครซะที่ไหนยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะครับยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาให้ท่านวางแบบแผนประเพณีได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล มีดดาบปักลงมาเต็มตัว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะผมดวงชะตานี้ไม่เคยกลัวใครหน้าไหนนะครับจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาในสิ่งที่ใช่มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง สังเกตในโชคชะตาดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดี นะผมไม่เคยกลัวใครศัตรูหมู่มารพังพินาศคิดร้ายมานะผมสิ่งนั้นเอ็งเอากลับไป นะผมด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภชาวราศีพฤษภยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปนับรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีพฤษภ เรื่องราวแห่งการเปลี่ยนแปลงและความมั่นคง เดือนแห่งเปรียบินมโพเฟเดนบโพเดฟรายเดบเอเดเบนเฟเดเบนโบเฟไมเดโบเดเนโบเดบโบสเปรียบเหมือนนักเดินทางที่กำลังยืนอยู่บนสะพานเชื่อมระหว่างสองฝั่งแม่น้ำ ฝั่งหนึ่งคือความมั่นคงที่คุ้นเคย อีกฝั่งคือโอกาสใหม่ที่กำลังเรียกร้องให้คุณก้าวไปข้างหน้า ดาวเคราะห์ได้จัดเรียงตัวในลักษณะที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในหลายด้านของชีวิต แต่สิ่งที่น่าดีใจคือ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ใช่การพลิกผันอย่างรุนแรงที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ในช่วงต้นเดือน บรรยากาศโดยรวมจะเต็มไปด้วยพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ คุณจะรู้สึกเหมือนมีลมหายใจใหม่เข้ามาในชีวิต ความคิดสร้างสรรค์จะไหลเวียนอย่างต่อเนื่อง และคุณจะพบว่าตัวเองมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆ มากกว่าเดือนที่ผ่านมา ช่วงกลางเดือนจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญหลายเรื่อง และช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่คุณเริ่มเห็นผลลัพธ์จากการตัดสินใจเหล่านั้น ด้านการงาน บทใหม่แห่งความสำเร็จ เรื่องราวด้านการงานของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ เปรียบเหมือนนักสวนที่กำลังเตรียมดินเพื่อปลูกพืชใหม่ คุณจะพบว่าความอดทน และความมุ่งมั่นที่สั่งสมมาในช่วงที่ผ่านมากำลังจะเริ่มออกดอกออกผล โอกาสใหม่ๆ จะเข้ามาในรูปแบบที่อาจไม่คาดคิด บางคนอาจได้รับข้อเสนอการงานใหม่ที่น่าสนใจ บางคนอาจมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง หรือบางคนอาจได้รับโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทายและน่าตื่นเต้น ตัวอย่างที่น่าสนใจคือ หากคุณเป็นพนักงานบัญชี คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลระบบบัญชีใหม่ที่ต้องใช้ทักษะเทคโนโลยีเพิ่มเติม หรือหากคุณเป็นครู คุณอาจมีโอกาสได้รับเสนอให้ไปอบรมหลักสูตรใหม่ในต่างประเทศ สำหรับผู้ประกอบการ เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการขยายธุรกิจหรือเปิดสาขาใหม่ อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จในด้านการงานจะไม่เกิดขึ้นโดยไม่มีความท้าทาย คุณอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องการความอดทนและความยืดหยุ่นมากกว่าปกติ เช่น การต้องทำงานร่วมกับทีมใหม่ที่มีวัฒนธรรมการทำงานที่แตกต่างจากที่คุณคุ้นเคย หรือการต้องเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ที่อาจดูซับซ้อนในตอนแรก กุญแจสำคัญของความสำเร็จในเดือนนี้คือการรักษาสมดุล ระหว่างการระมัดระวังที่เป็นธรรมชาติของราศีพฤษภกับความกล้าที่จะยอมรับความเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวที่จะออกจากโซนความสบาย แต่ให้ทำอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วมีแผนที่ชัดเจน คิดเหมือนนักปีนเขาที่ตั้งวางแผนเส้นทางอย่างรอบคอบก่อนที่จะปีน วันที่ดีที่สุดสำหรับการงานจะอยู่ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสาม และ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ของเดือน ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวเคราะห์จะส่งพลังงานบวกมาสนับสนุนการตัดสินใจที่สำคัญและการเจรจาต่อรอง ด้านการเงิน การเติบโตอย่างมั่นคง เรื่องเงินของราศีพฤษภในเดือนนี้ เปรียบเหมือนการดูแลต้นไผ่ที่เริ่มเจริญเติบโต ในตอนแรกอาจดูเหมือนไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเห็นการเติบโตที่มั่นคงและแข็งแรง การเงินในช่วงนี้จะมีความเสถียรมากกว่าเดือนที่ผ่านมาและมีสัญญาณบวกที่ชัดเจนสำหรับการเพิ่มขึ้นของรายได้ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำคุณอาจได้รับโบนัสพิเศษจากผลงานที่ดีในช่วงที่ผ่านมา หรืออาจมีโอกาสได้รับการปรับเงินเดือนที่คุณรอคอยมานาน บางคนอยากมีรายได้เสริมจากทักษะพิเศษที่มีเช่น การสอนพิเศษ การขายของออนไลน์ หรือการให้คำปรึกษาในสาขาที่เชี่ยวชาญ ตัวอย่างที่น่าสนใจคือหากคุณมีทักษะด้านการทำอาหาร คุณอาจมีโอกาสได้รับเชิญไปสอนคลาสทำอาหารหรือเป็นเชฟในงานพิเศษ หรือหากคุณมีความสามารถในด้านงานหัตถกรรม อาจมีคนสั่งของหัตถกรรมจากคุณมากขึ้น การลงทุนในเดือนนี้ควรเน้นไปที่การลงทุนระยะยาวที่มีความเสี่ยงปานกลาง เช่น กองทุนรวม หุ้นบลูชิพ หรือการลงทุนในทองคำ หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือต้องการการตัดสินใจเร็ว เพราะธรรมชาติของราศีพฤษภต้องการเวลาในการคิดและวิเคราะห์ สิ่งที่ต้องระวังคือการใช้จ่ายเพื่อความสุขชั่วคราว โดยเฉพาะการซื้อของแบรนด์เนมหรือของสะสมที่อาจไม่จำเป็น ให้คิดก่อนซื้อว่าสิ่งนั้นจะให้ความสุขกับคุณในระยะยาวหรือไม่ การวางแผนการเงินแบบ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่าใช้จ่ายเป็นยัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ความบันเทิง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์การออม จะเหมาะสมกับคุณมาก อาทิตย์ที่ สาม ของเดือน จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับการเจรจาเรื่องเงิน การขอเพิ่มเงินเดือน หรือการทำสัญญาทางการเงิน ด้านความรัก บทกวีแห่งหัวใจ สำหรับคนโสด การเริ่มต้นที่งดงาม เรื่องรักของชาวราศีพฤษภในส่วนคนโสดในเดือนนี้เปรียบเหมือนการเดินเล่นในสวนดอกไม้ที่เพิ่งผลิบาน คุณจะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์และความมั่นใจมากกว่าปกติ ผู้คนรอบข้างจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงทางบวกในตัวคุณ และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ใหม่ที่สวยงาม โอกาสที่จะพบรักแท้จะเกิดขึ้นในสถานที่ที่คุณไม่คาดคิด อาจเป็นในร้านหนังสือที่คุณเข้าไปซื้อนิยายเล่มใหม่ หรือในคลาสออกกำลังกายที่คุณเพิ่งสมัคร หรือแม้แต่ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่คุณไปซื้อของประจำวัน คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ อาจเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ มีความรับผิดชอบ และแบ่งปันค่านิยมที่คล้ายคลึงกับคุณ ตัวอย่างที่น่าสนใจคือคุณอาจพบกับคนพิเศษผ่านเพื่อนร่วมงานที่แนะนำให้รู้จัก หรือผ่านกิจกรรมอาสาสมัครที่คุณเข้าร่วม บางคนอาจพบรักจากการใช้แอป dating แต่ให้เลือกแอปที่เน้นความจริงจังในการหาคู่ชีวิต มากกว่าการหาความสนุกชั่วคราว สิ่งสำคัญคืออย่าเร่งรีบ ให้เวลากับความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่จะค่อยๆ เติบโตเหมือนการเพาะปลูก ดอกไม้ที่ต้องการความอดทนและรดน้ำการดูแลสม่ำเสมอ อย่าคาดหวังว่าจะมีความรักแบบฟ้าผ่าชนตัวโชน แต่ให้มองหาความรักที่อบอุ่น มั่นคง และเติบโตไปด้วยกัน สำหรับคนมีคู่การเสริมสร้างความผูกพัน สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่ครองอยู่แล้ว เดือนนี้เปรียบเหมือนการปรับแต่งเครื่องดนตรีให้เข้าจังหวะกัน ความสัมพันธ์ที่มีอยู่จะได้รับการเสริมสร้างให้แข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะการสื่อสารที่จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณและคู่ครองจะเข้าใจกันมากขึ้นและสามารถแก้ไขปัญหาที่อาจเล็กน้อยที่อาจสะสมมาได้ ช่วงแรกของเดือนอาจมีการสนทนาที่สำคัญเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน เช่นการย้ายบ้านการวางแผนมีลูกหรือการชาร์จเปลี่ยนงาน การสนทนาเหล่านี้จะช่วยให้นักคู่เข้าใจความต้องการและความฝันของกันและกันมากขึ้น แม้อาจมีความเห็นที่ตรงกันบ้างในเบื้องต้นแต่ด้วยความอดทนและความเข้าใจกันสามารถหาจุดดุลได้ที่ดีได้ กิจกรรมที่แนะนำสำหรับคู่รักในเดือนนี้รวมถึงการทำอาหาร การเดินเล่นในสวนป่าเดือนเมยว่าอะเป็นเดือนแม่น การดูหนังที่บ้านหรือการวางแผนเที่ยวสั้นๆในช่วงสุดสัปดาห์ ซึ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างความทรงจำดีๆ และเสริมสร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สำหรับคู่ที่กำลังคิดว่าจะแต่งงานเดี๋ยวนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการเริ่มวางแผนหรือคุยกันเรื่องการแต่งงานอย่างจริงจังเรื่องการแต่งงานและขุดการในข้างแต่งงานอย่างจริงจัง ดาวเคราะห์ทรงพลังงานบวกที่จะนำหนุนการดีจริงที่สำคัญในชีวิต สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคือการเปรียบเทียบความสัมพันธ์ของตัวเองกับคนอื่น โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียให้โฟกัสที่ความสุขและการเติบโตของความสัมพันธ์ตัวเอง ดาริสิบแปดอายี่สิบแปด ของเดือนจะเป็นวันที่มีความหมายพิเศษสำหรับเรื่องความรัก เหมาะต่อการสารภาพรัก การขอแต่งงานหรือการมีกิจกรรมพิเศษร่วมกัน สแตนคำแนะนำพิเศษและพลังงานโดยรวม เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเปรียบเหมือนการอ่านหนังสือเล่มใหม่ที่น่าสนใจ แต่ละหน้าจะมีเรื่องราวใหม่ที่รอให้คุณค้นพบ ให้เปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ แต่อย่าลืมคงไว้ซึ่งความมั่นคงและความรอบคอบที่เป็นจุดสำคัญของราศีพฤษภ สีที่จะนำโชคในเดือนนี้คือสีเขียวอ่อน สีครีมและสีน้ำตาลทองซึ่งจะช่วยเสริมพลังงานความมั่นคงและการเจริญเติบโต หินมั่นคงที่แนะนำก็คือหยกและโรสควอตซ์ซึ่งจะช่วยดึงดูดความรักและความสำเร็จทางการเงิน ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะการออกกำลังกายเบาๆ เช่น การเดิน การยืดเส้นยืดสาย หรือการทำสวน กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยคุณมีสมดุลทั้งกายและใจ สุดท้ายนี้จำไว้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเร่งรีบแต่มาจากความมุ่งมั่นที่สม่ำเสมอและการวางแผนที่ดี เดือนเรเบียเดียโดเดเบอร์เดเบอร์เดเวนเดบาเดเชียชูรูบังกายพีเดสตีเกิดโดมันเย็น จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทางบวกที่จะติดตามคุณไปอีกหลายเดือนข้างหน้า